ภาษากายที่ไม่เคยโกหก เราจะอ่านใจคนรักได้อย่างไร สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ก็ต้องอยากรู้มากๆแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของภาษากายที่มันไม่เคยโกหก เราจะอ่านใจคนรักได้อย่างไร เคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยพูดว่าไม่เป็นไร แต่สีหน้าของเราเนี่ยไม่ได้บอกอย่างนั้นเลย หรือเวลาที่เรากำลังคุยเรื่องสำคัญสำคัญอยู่ แต่เขากลับนั่งกอดอก หรือว่าทอดสายตามองไปทางอื่น เราก็เริ่มรู้สึกกังวลแล้วใช่ไหมคะว่าตกลงแล้วสิ่งที่เราหรือสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย กับสิ่งที่ร่างกายแสดงออก มันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า เราทุกคนนะคะมักจะใช้คำพูดในการสื่อสารความรู้สึกนึกคิด แต่จริงๆแล้วอะค่ะ นักจิตวิทยาเขาบอกว่าสิ่งที่ร่างกายของเราแสดงออกต่างหากล่ะคะ ที่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เพราะว่าภาษากายเนี่ยมันคือการสื่อสารที่มาจากจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงนะคะ ยากมากๆที่จะควบคุมให้มันโกหกได้ วันนี้วันใหม่เลยอยากชวนทุกคนนะคะ มาเป็นนักสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมกันค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการอ่านสัญญาณเล็กๆน้อยๆ ที่คนรักของเราเนี่ยแสดงออกมา เพื่อให้เราเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของเขาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยยิ่งแข็งแรงแล้วก็เต็มไปด้วยความเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทำไมร่างกายถึงซื่อสัตย์กว่าคำพูด แล้วความเข้าใจเรื่องเนี้ยสำคัญแค่ไหนในการรักใครสักคน ทีนี้เรามาคุยกันก่อนนะคะว่าทำไม body language หรือภาษากายถึงมีความสำคัญมากๆในความสัมพันธ์ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแนวคิดทางจิตวิทยานะคะ ที่เขาพูดถึง nonverbal communication หรือการสื่อสารที่ไม่ได้ใช้คำพูด ว่ามันมีพลังมากกว่าคำพูดที่เราพูดออกมาเสียอีกค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คำพูดก็เหมือนกับยอดภูเขาน้ำแข็งค่ะ ที่เราเห็นอยู่บนผิวน้ำ แต่สิ่งที่ร่างกายแสดงออกมา หรือเสียงที่เราใช้พูดเนี่ย มันคือตัวภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ด้านล่าง มันเป็นสัญญาณที่มาจากจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงค่ะ ที่สมองของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้ประมวลผลด้วยซ้ำ ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราสื่อสารกันนะคะ คำพูดที่เราใช้จริงๆเนี่ยมีผลกระทบต่อความเข้าใจของเราเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ แต่สิ่งที่คนรับสารเขาจะรู้สึกได้เนี่ย แล้วก็เชื่อมั่นมากกว่า คือน้ำเสียงที่เราใช้ สีหน้าแววตา แล้วก็ท่าทางของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคำพูดมันขัดแย้ง หรือสวนทางกับร่างกายของเรา นี่แหละค่ะ ที่มักจะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ ทำไมร่างกายเราถึงซื่อสัตย์กว่าคำพูดนะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการทำงานของสมองค่ะ เวลาที่เราพูดเนี่ย เราใช้สมองส่วนที่คิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะ ใช้ความตั้งใจในการเลือกคำพูดที่ดีที่สุดเพื่อสื่อสาร หรือเพื่อปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของเราไว้ แต่เมื่อเราเนี่ยเกิดอารมณ์ที่รุนแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความโกรธ ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ความไม่สบายใจ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะตอบสนองโดยอัตโนมัติ ก่อนที่สมองส่วนเหตุผลเนี่ยจะเข้ามาควบคุมได้ทันค่ะ เราอาจจะหลับตาลงโดยไม่รู้ตัว เราอาจจะเริ่มลูบคอตัวเอง หรือเริ่มกอดอกโดยอัตโนมัติ เพื่อปลอบโยนตัวเองจากความไม่สบายใจที่เกิดขึ้น ซึ่งการตอบสนองเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ยากมากๆที่จะควบคุมให้มันโกหกได้ตลอดเวลา แล้วความเข้าใจเรื่องภาษากายนี้สำคัญแค่ไหน ในการรักใครสักคน สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยได้เข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของคนรัก คือในบางครั้งเนี่ยคนรักของเราอาจจะไม่อยากพูดถึงปัญหาตรงๆ เพราะว่ากลัวที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สบายใจ หรือกลัวที่จะเกิดการทะเลาะกัน แต่ถ้าเราสามารถอ่านภาษากายของเขาได้นะคะ เราก็จะรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังไม่สบายใจจริงๆ ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือ หรือเปิดบทสนทนาที่อ่อนโยน ได้ถูกจังหวะค่ะ ลดความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ บ่อยครั้งนะคะที่เราเข้าใจผิดกัน เพราะว่าคำพูดที่สื่อสารออกไป มันอาจจะไม่ชัดเจน หรือน้ำเสียงที่เราใช้เนี่ยมันดูแข็งกระด้างเกินไปค่ะ แต่ถ้าเราสังเกต หรือว่าเห็นภาษากายของเขานะคะ ว่าเขากำลังพยายามเต็มที่ที่จะสื่อสารกับเราอยู่ เราก็จะลดความเข้าใจผิดลงไปได้เยอะเลยค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น คือการที่เราเนี่ยสามารถอ่านใจคนรักได้โดยไม่ต้องพูดอะไรออกมานะคะ มันคือความรู้สึกของเราค่ะ ที่ถูกเขาเนี่ยเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ ที่ช่วยเติมเต็มความผูกพันทางอารมณ์ แล้วก็ทำให้ความรักของเราเนี่ยมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่า ภาษากายแบบไหนบ้าง ที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถอ่านใจคนรักของเราได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ เรามาเป็นนักสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมกันค่ะ เจาะลึกสัญญาณของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ทั้งความรัก ความเครียด แล้วก็ความไม่จริงใจ ร่างกายของเรานี่ล่ะค่ะ เป็นแหล่งเก็บข้อมูลความรู้สึกที่สำคัญมากๆเลยค่ะ แต่เราต้องรู้ค่ะว่าเราจะสังเกตตรงไหนบ้าง วันใหม่จะขอแบ่งสัญญาณที่เราต้องใส่ใจออกเป็นสามกลุ่มหลักๆ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือสัญญาณของความผูกพันและความรักค่ะ ภาษากายที่แสดงออกถึงความผูกพัน ความใกล้ชิด หรือความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเนี่ย มักจะเป็นสัญญาณที่ส่งตรงจากใจค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ proxemics หรือระยะห่างทางกายค่ะ เวลาที่คนรักเนี่ยรู้สึกสบายใจ หรือรู้สึกผูกพันมากๆ เขาจะอยากให้เราเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาได้ง่ายๆค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่นั่งคุยกัน เขาชอบนั่งใกล้ๆเราไหม เขายื่นตัวเข้ามาหาเราเมื่อเราพูดคุย หรือชอบเดินเข้ามาใกล้ๆ เมื่อเราเนี่ยกำลังทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอยู่ การที่เขาเนี่ยยอมลดระยะห่างทางกาย แสดงว่าเขาเนี่ยรู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึกผูกพันกับเรามากๆค่ะ อีกอย่างก็คือการเลียนแบบท่าทางค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราเนี่ยนั่งคุยกับใครสักคน แล้วเราเนี่ยเผลอทำท่าทางเดียวกันกับเขาโดยไม่รู้ตัว เช่นเรายกมือขึ้นมาเท้าคาง เขาก็ทำตาม หรือเราเอนหลังพิงเก้าอี้ เขาก็นอนเอนพิงเก้าอี้ตาม การเลียนแบบท่าทางเหล่านี้นะคะ ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจนะคะ แต่มันคือการแสดงออกทางจิตใต้สำนึกค่ะ ฉันรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เชื่อมโยงกับเธอนะ การเลียนแบบท่าทางเนี้ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆค่ะ ที่บอกว่าคนรักเนี่ยกำลังรู้สึกคล้ายว่าการเลียนแบบท่าทางเนี่ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆค่ะ ที่บอกว่าคนรักกำลังรู้สึกคล้าย การเลียนแบบท่าทาง การเลียนแบบท่าทางเนี่ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะคะ ที่บอกว่าคนรักของเราเนี่ยกำลังรู้สึกคล้อยตาม แล้วก็รู้สึกสนิทสนมกับเราค่ะ แล้วก็เรื่องของการสัมผัสค่ะ การสัมผัสเล็กๆน้อยๆนะคะ มีความหมายลึกซึ้งกว่าคำพูดมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการวางมือบนแขนของเราเบาๆ เวลาที่เรากำลังคุยกัน การจับมือกันแน่นๆ เวลาที่เดิน หรือการวางเท้าแตะกันเบาๆใต้โต๊ะ การสัมผัสเหล่านี้นะคะ มันเป็นเหมือนการยืนยันทางกายค่ะ ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันเป็นของเธอนะ แล้วเราก็เชื่อมโยงกันนะ การที่เราเนี่ยตอบสนองต่อกัน ต่อการสัมผัส ด้วยความอบอุ่นนะคะ ก็เป็นการส่งสัญญาณความรักกลับไปให้กับเขาได้ดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูสัญญาณของความเครียด และความไม่สบายใจกันบ้างนะคะ คือบางทีเนี่ยคนรักอาจจะพูดว่าฉันสบายดี ฉันไม่เป็นอะไร แต่ร่างกายของเขาเนี่ยอาจจะกำลังส่งสัญญาณว่าไม่เลย ฉันกำลังรู้สึกไม่โอเคมากๆเลยในเวลานี้ สัญญาณเหล่านี้นะคะ มักจะเป็นสัญญาณที่ร่างกายเนี่ยพยายามปลอบโยนตัวเองจากความเครียดที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ สิ่งแรกก็คือท่าทางปิดกั้นตัวเอง ลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่คุณกำลังพูดถึงเรื่องที่มันละเอียดอ่อน หรือว่าเรื่องที่เขากำลังกังวลอยู่อะค่ะ เขาเคยนั่งกอดอกหรือไขว้ขาแน่นๆไหม ท่าทางเหล่านี้นะคะเป็นเหมือนการสร้างกำแพงทางกายค่ะ เป็นการแสดงออกว่าจิตใจของเขาเนี่ยกำลังพยายามปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ไม่สบายใจอยู่ หรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยในการเปิดใจพูดคุย ซึ่งเมื่อเราเห็นสัญญาณแบบนี้นะคะ เราควรจะหยุดการสนทนาที่กำลังทำให้เขาเนี่ยไม่สบายใจลงก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากขึ้น อีกอย่างค่ะคือการสัมผัสตัวเพื่อปลอบโยน สัญญาณนี้นะคะมีหลายรูปแบบมากๆค่ะ เช่นการลูบแขนตัวเองเบาๆ การลูบคอ การสัมผัสใบหน้า หรือการจับผมเล่นซ้ำๆ การกระทำเหล่านี้นะคะ เป็นเหมือนการที่ร่างกายเราเนี่ยกำลังพยายามปลอบประโลมตัวเองจากความเครียด หรือว่าความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ ถ้าเราเห็นสัญญาณแบบนี้นะคะ เราควรจะหยุดพูดคุยเรื่องที่เครียด แล้วก็ลองถาม หรือว่าลองสังเกตเขาอย่างอ่อนโยนค่ะว่ามีอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของเขาค่ะ การเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่ง เช่น การเขย่าขาซ้ำๆ การเคาะนิ้วมือบนโต๊ะ หรือว่าการเล่นกับสิ่งของเล็กๆน้อยๆในมือเขา การเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆค่ะ ที่บอกว่าเขากำลังรู้สึกไม่สบายใจมากๆ หรือว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับการสนทนาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เราควรจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนา หรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศโดยด่วนเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูสัญญาณที่อาจจะบอกถึงความไม่จริงใจกันบ้างค่ะ การโกหกนะคะ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ ที่จะควบคุมร่างกายให้ซื่อสัตย์ค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มักจะเปิดเผยความจริงออกมาเสมอ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราเนี่ยต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมปกติของเขานะคะ เรื่องแรกก็คือ ความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดและท่าทางค่ะ นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ เช่น เขาพูดว่า ฉันมีความสุขมาก แต่สีหน้าของเขาเนี่ยไม่ได้ยิ้มเลย แววตาดูเศร้าหมอง หรือว่าเขากำลังนั่งก้มหน้าอยู่ค่ะ การที่คำพูดกับท่าทางมันสวนทางกันเนี่ย แสดงว่ามีบางอย่างที่เขาพยายามปกปิดเอาไว้ค่ะทุกคน อีกอย่างก็คือการเปลี่ยนท่าทางอย่างกระทันหันนะคะ ลองสังเกตนะคะว่าเวลาที่คุณถามอะไรที่มันละเอียดอ่อนเนี่ย หรือถามในสิ่งที่เขาพยายามปกปิดอยู่นะคะ เขาเคยเปลี่ยนท่าทางอย่างกระทันหันไหม เช่น จู่ๆก็เปลี่ยนจากท่านั่งสบายๆ เป็นท่านั่งกอดอกในทันที หรือว่าเปลี่ยนจากการสบตา เป็นมองไปทางอื่นอย่างรวดเร็วค่ะ การเปลี่ยนท่าทางอย่างกระทันหันเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขากำลังรู้สึกไม่สบายใจที่จะตอบคำถามนั้นกับเราค่ะ แล้วก็เรื่องของแววตานะคะ การมองตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าปกติคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบมองตาคุณเวลาพูดคุยนะคะ แต่จู่ๆเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงที่จะสบตากับเรา หรือว่ามองไปทางอื่นตลอดเวลา ในขณะที่กำลังพูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขากำลังไม่สบายใจที่จะพูดความจริง หรือว่ากำลังรู้สึกผิดกับสิ่งที่พูดอยู่ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการสังเกตภาษากาย ที่อาจจะบอกถึงความไม่จริงใจนะคะ คือการที่เราเนี่ยต้องสังเกตค่ะ กลุ่มของสัญญาณนะคะ หรือคำคุ้นหูที่เราเรียกว่าคลัสเตอร์นะคะ ไม่ใช่แค่สัญญาณเดียวเท่านั้น เพราะว่าการกอดอกอาจจะแค่รู้สึกหนาวก็ได้ การมองไปที่อื่นอาจจะแค่กำลังคิดอยู่ แต่ถ้าสัญญาณหลายๆอย่างมารวมกันพร้อมๆกัน เช่น กอดอก ไขว้ขา หลีกเลี่ยงการสบตา แล้วคำพูดก็ไม่สอดคล้องกับท่าทาง อันนี้ล่ะค่ะ คือที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เราจะใช้ความเข้าใจภาษากาย เพื่อเสริมสร้างความรักได้อย่างไร เมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะเป็นนักสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาคุยกันต่อนะคะว่าเราจะใช้ความเข้าใจภาษากายเหล่านี้ เพื่อเสริมสร้างความรักในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยได้อย่างไรบ้าง เพราะว่าการอ่านภาษากายไม่ใช่การจับผิดนะคะ แต่มันคือการที่เราเนี่ยได้เข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะก็คือการสังเกตโดยที่ไม่ตัดสินค่ะ การที่เราเนี่ยสามารถอ่านภาษากายของคนรักได้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตัดสินเขา หรือกล่าวโทษเขาในทันทีนะคะ เราต้องฝึกสังเกตโดยไม่ตัดสินค่ะ เหมือนกับการที่เราเนี่ยเฝ้าดูท้องฟ้าอย่างใจเย็น โดยไม่ตัดสินว่าเมฆก้อนนั้นมันไม่ดี เมฆก้อนนี้มันไม่สวย การที่เราสังเกตเห็นว่าคนรักของเราเนี่ยกำลังกอดอก หรือกำลังลูบคอตัวเองอยู่ เราแค่รับรู้ว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกไม่สบายใจนะ แค่นั้นพอค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรีบสรุปว่าเขากำลังโกหก หรือว่าเขากำลังโกรธฉันอยู่ ในคำสอนที่สืบทอดกันมาเนี่ย เขามีแนวคิดเหมือนกันนะคะว่าการอยู่กับปัจจุบันนะคะ คือการที่เราเนี่ยมีสติอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสังเกตเห็นค่ะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็จิตใจของคนรักได้อย่างเท่าทัน โดยที่เราเนี่ยไม่เอาความกลัว ความกังวล หรือว่าความคาดหวังของเราเนี่ยไปตัดสินสิ่งที่เขากำลังแสดงออกอยู่ค่ะ อีกเรื่องที่เราต้องทำนะคะ ก็คือการตอบสนองด้วยภาษากายที่อ่อนโยน เมื่อเราเห็นสัญญาณว่าคนรักของเราเนี่ยกำลังไม่สบายใจนะคะ เราสามารถใช้ภาษากายที่อ่อนโยนของเราเองในการตอบสนองได้ค่ะ แทนที่จะใช้คำพูดที่ตึงเครียด ลองใช้ท่าทางที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ลองดูค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเขาดูเครียด ลองยื่นมือไปจับมือเขาเบาๆ หรือวางมือบนแขนของเขาอย่างอ่อนโยน เพื่อส่งสัญญาณว่า เธอ ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ หรือว่าถ้าเขาเอนตัวออกไปนะคะ ลองลดเสียงของเราให้เบาลง แล้วก็ค่อยๆยื่นตัวเข้าไปหาเขาอย่างช้าๆ หรือลองเปลี่ยนท่านั่งให้ดูสบายๆมากขึ้น เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ถ้าเขาพูดด้วยความไม่มั่นคง ลองยิ้มให้เขาอย่างจริงใจ แล้วก็สบตาเขาอย่างมั่นคง เพื่อส่งสัญญาณว่า ฉันฟังเธออยู่ตรงนี้นะ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเสมอ การตอบสนองด้วยภาษากายที่อ่อนโยนของเราเนี่ย จะช่วยให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจพูดคุยกับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องของการเปิดบทสนทนาด้วยความเข้าใจค่ะ การอ่านภาษากายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการสื่อสารนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่บทสนทนาที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเห็นสัญญาณว่าคนรักกำลังไม่สบายใจ เราจะเปิดบทสนทนาด้วยความเข้าใจ แทนที่จะถามว่ามีอะไรที่เธอโกรธ หรือว่าไม่พอใจฉันหรือเปล่า ลองพูดแบบนี้นะคะ ฉันสังเกตเห็นว่าตอนเนี้ยคุณพูดถึงเรื่องนี้ คุณดูไม่สบายใจเลยนะ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ไหม หรือว่าฉันเห็นว่าคุณกำลังเครียดกับเรื่องนี้อยู่มากๆเลย เรามาคุยกันอย่างเปิดใจดีไหม การที่เราเนี่ยใช้คำพูดที่แสดงความเข้าใจ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ จะช่วยให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาจริงๆค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจพูดคุยกับเรามากยิ่งขึ้นด้วย การที่เราพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกัน แล้วก็แก้ปัญหาที่ซ่อนอยู่ได้อย่างถูกจุดค่ะ วันนี้วันใหม่หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีการเป็นนักสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมกันแล้วนะคะ การที่เราเนี่ยสามารถอ่านภาษากายของคนรักได้ ไม่ใช่เรื่องของการจับผิดนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงสิ่งที่เขาเนี่ยไม่สามารถพูดออกมาได้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะ เราก็จะสามารถรักเขาได้อย่างถูกวิธี แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนได้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยมีหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเข้าใจ แล้วก็ค้นพบความจริงใจที่ซ่อนอยู่ในทุกท่าทางของคนรัก เพื่อก้าวไปสู่วันใหม่ที่สดใสแล้วก็มีพลังสำหรับคุณเสมอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องวันใหม่ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย